พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น
คางคกเหมันในตาเพลิงนับเป็นสัตว์วิญญาณพิษร่างกายเป็นธาตุน้ำแข็งดวงตากลับเป็นธาตุไฟ หนาวร้อนผสานก็เกิดพิษที่แสนน่ากลัวชนิดหนึ่งขึ้น
เฮ้ย กรงน้ำแข็งเฮ้ย
ชนะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่สำนักถังที่เชี่ยวชาญเรื่องพิษ
ชะ วิญญาณยุทธข้าก็ธาตุน้ำแข็งนะปล่อยพิษในน้ำแข็งเป็นสิ่งที่ข้าชำนาญนะ
กลุ่มสุริยันจันทราเมิ่งหงเฉินชนะ
น้องรัก เจ้าว่าเย่าเหิงจะเอาชนะวิญญาจารย์พิษที่หายากนี้ได้ไหม
ศัตรูเจ็บหนึ่งพันเราเจ็บแปดร้อย
เจ้ามีห่วงเลยสินะ
นี่เป็นประสบการณ์บนเส้นทางแห่งการเติบโต
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกราะและกระบี่ล้วนเป็นอาวุธระดับหกทุกอย่างล้วนแต่มีพิษ
รุ่นพี่ใต้คงหลบพิษทั้งหมดไม่ได้แน่ ฮะจะเอาชนะได้ยังไง
พยัคฆ์ขาวสวนจำแลง พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแลง
รุ่นพี่ใต้ใช้สามทักษะเพื่อเพิ่มพลังและใช้ร่างพยัคฆ์ขาวอันแข็งแกร่งชะลอพิษกระจาย รอโอกาสเข้าไปชิดตัวโจมตีล้มศัตรู
กำแพงแห่งความแข็งแกร่ง เฮ้ย
พลังของเจ้าเริ่มอ่อนลงแล้ว ผลดาวตกพยัคฆ์ขาว
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นอาวุธระดับหกแหวนเคลื่อนที่พริบตาไม่ได้ว่ากลุ่มสุริยันจะเอาอาวุธแบบมิติราคาแพงมาใช้ด้วย
ข้าซะได้
เฮ้ย มันจบแล้ว
ชนะแน่ นี่เป็นทักษะวิญญาณประสานกับอาวุธระดับหก อานุภาพพอรัดคอให้ตายได้เลย
อเวจีน้ำแข็งสุดขั้วอาคีสุดขีด
ทักษะกระดูกวิญญาณกรอบเผด็จศึก
ซ่อนทักษะกระดูกวิญญาณไว้ด้วย กระดูกวิญญาณสกัดได้ชั่วครู่แต่พลังเข้าหมดแล้ว
เฮ้ย หลบให้ได้อีกทีสิ
ฮะ
เรายอมแพ้
พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ข้าถูกพิษจนเวียนหัว ฟังไม่ชัด
เจ้า
โรงเรียนสื่อไลเคอร์ตะเย่าเหิงชนะ